เพชรนาใหม่อีกเมื่อกี้นะ พอดีว่านาเมื่อคืนนี้เอาไปงี้
นำมานำมา
โอ้ยหกขนาด โหยมุงนี้มันเป็นเป็นโหยหอม หอมกับน้ำเพลงแอวของแท้แล้วบ่นะ
ของแท้นี่ <laughs> หนาวแล้วนี่นะ
<laughs> เป๊ะจะเยอะอันฮอดบ้าละ
เนื้อจุกเลย
อืม
อ้อจุกใหญ่เด้
โอ้ปลาดุกใหญ่เนาะ <laughs> หลายซื้อขนาด เทงคืนเลยพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ดโมงกว่าๆ กับทักทายสบายดีและกาสวัสดีทุกทุกท่านที่กำลังติดตามหรือว่ารับส้มเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชรมื้อนี้กะยังอยู่ป่าหาของอยู่ของกินคือเก่าละพี่น้องเอ้ยแต่สิได้น้อยได้หลายสำเร็จกะเดี๋ยวถ้าลุ้นติดตามรับส้มเบิ่งนำเดียวอีกเทื่อนึง นี่กะสิเป็นตอนแรงๆของคอยนะคอยกะสิได้ออกไปหากินคือเก่าละ แต่ออกไปตอนแรงๆนี่กะจักละได้พี่เหลือหรือบ่ได้ กะยัง มีฮู้จักคือเดียวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำเดียวอีกเทื่อนึง ทางนั้นหาอาบน้ำเลย <laughs> อย่าว่าซักแห้ง <laughs> หน้าเบสหลังนี้นะดึงไม่ได้นี่เจ้ามันถือพี่เหรอ ก็ไหมปะเออ <laughs> ตอนแรกๆนี่สิได้ขึ้นเล็บแถวด่านพูนพี่น้องไปหาเบิ่งไก่ก่อน เมื่อเช้านี้พ่อแต่เห็นโตมันแวบๆไป มีท่านได้ยิงมัน พลาดไปนะ เห็นไก่ตัวนึงเมื่อเช้านี้นะ โอ้ยทุกคนไปเลยตัวแรกก็ได้ ไก่นะไก่แม่ มันสะกิน มาให้ มาให้กะ บิคอยยังมีไปเลยดอกแต่มันอยู่นี่เมื่อกี้เนี่ย หาเก็บเศษเก่ามาเนี่ย ต้นมาให้นี่กะ โหยตะหึงละ เป็นมะแต่ทรงที่เป็นมะก็ไม่ได้ จอบยิงมันซ้ำ ด่านแถวนี้นี่ หมูดุดโหคอยพี่น้องเอ้ย หมดหมดแถวนี้นะ แต่มาไปถือโชงมันนะ พบไก่สี่ตัวแล้วพี่น้องเอ้ย สุดลายแล้ว พบตอนมันไปนะบังเอิญว่ามันไดีนผู้เจ้าก็แท้ก็ได้ บินพึบๆไปเจอตัวเลิกก็ได้ มีแมนสัตว์ เห็นตอนมันอยู่อยู่นะ เห็นตอนมันบินแต่ละตัวนะ ลมแห้งพิลึกอีหลีพี่น้องเอ้ยหาเพิ่นก็ไม่ค่อยเห็นนะ ตกไปตัวหนึ่ง ตัวแรก ย้องหมดเลย ว่าจะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่กะ โอ้ไม่มีหวังพี่น้องเอ้ย ลมแห้งละ ตกน้ำเลยตัวนี้นะ ก็เล่นพี่น้องเอ้ย ตกเลยทุกคนอยู่ไหนพูนะ อันนี้ก็สิเป็นนกพี่น้อง นกกระแซวนะ กระแซวหางงาม ยามแล้งนี่จอบยากขนาดพี่น้อง ตองมันดังนะ ไก่สี่โตแล้วก็ยังไม่ได้ ยิงจากโตอยู่ เนื่องจาก เหยียบใบตอกมันดังก็ละยอมกับพี่น้องเอ้ย ตะเวนจะตกแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ทันเห็นมันพี่น้องเอ้ยไก่ภูตัวบางใหญ่นึง แลนเฮาพูละแลนเฮาป่า <laughs> มีบิดเลย มาอยู่กลางด่านนี่นะ น่าเสียดายอีเลย ไม่ได้บิดเลยได้แลนเฮาเลยพี่น้องเอ้ย คอยมาแต่ทางนั้นเมื่อกี้เนี่ยไก่อยู่นี่พี่น้อง สะฝุ่นอยู่ แลนเท่านี้แหละ มันอยู่เป็นแปดหนึ่งนะ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งแถว ด่านเป็นแปดสิค่อยยอมเบิ่งพี่น้อง ตะเวนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมีเห็นเผื่อตื้มอยู่ เดี๋ยววันนี้กะสิได้เดินทางหาบอนก็พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปพบเดี๋ยวไม่อีกเทื่อนึงตอนที่ฮอดบอนจังทายให้เบิ่งนะ เดี๋ยวลุ้นให้เบิ่งว่าทางทีมงานเฮาสิได้พี่เหลือหรือบ่ส่วนคอยกะ หาก็ได้ไปสองโตพี่น้องสิได้พี่เหลือตื้มหรือบ่กะ เดี๋ยวเมื่อทายให้เบิ่งอยู่บอนพุ่นละพี่น้องเอ้ยเนื่องจาก เริ่มอยู่มืดแล้วนี่ก็ได้ มาฮอดบอนแล้วกะทางทีมงานเพิ่นก็เฮามาละทางเมาหญ้ากะ เพิ่นก็ มีหมานเพิ่นได้ ไปค้ำก็ละเพิ่นว่าคอยก็ได้ไปเท่านี้ละสองตัวพี่น้องเอ้ยก็เล่นกับนกตัวนึง
ได้แต่หนมันไก่กะ
เดี๋ยววันนี้ก็สิได้พาเดียวออกไปหาการหาเยื่องก่อนพี่น้องเอ้ยหาการปูการป่าละ พอดีว่าเฮามาแล้วก็เฮ็ดนาใหม่อีกเมื่อกี้นะ พอดีว่านาเมื่อคืนนี้เอาไปยิงกะ แม้มันสั้นพี่น้องไงยางมันเด็กดึงยางมันมีค้อยเข็งไปเลยมันมีแห้งนะก็เลยเฮ็ดไม้ฟันเอาอยู่แคมบอนนี่เลยง่ายๆพอได้ไปการไปเยิงเลยนะมาผู้ราชจะหากินข้าวกินน้ำก็ได้ไปเดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวว่าสิได้หรือไม่ได้มื้อนี้ก็ได้
ต้องแต่ง
พี่เด้อนะ
ห้องก็
ถือหม้อไปเสิร์ฟพร้อมบ่นะ
คาดหมดแล้วนะ
<laughs> ลูกมันก็เป็นเป็นเอาไปหลอมเอ็ดลูกอันแก๊ปแล้วเนาะ
อืม มันแต่งแล้วมีมานเปลือนะ
<laughs> มองขาดดีแล้วว่ามันยังถือห้าโตมือเสานี่
ตัวใครแน่ที่ตัวเคอะแน่
มองเคยเนาะ บ่เห็นมองปลาไหลไก่เสียผู้ดีปลาไหลไก่เห็นว่าเสื้อวังจะเจอเสีย ซับสิโพสได้ คือว่าอันนี้ขาดลายกันละ
น้ำน้ำยังกว้างอยู่เดี๋ยวนี้
น้ำถ้าได้คาดว่างเนาะ
น้ำกว้างอยู่
เดือนหน้าจะวะ เย็นขนาด จะจ้อยสิ
ปลาเห็นแล้วเจอกินนี่เยอะ
ปลาใหญ่ปะ
ปลาไรไก่ปลานี่นะ
อืม
น้ำจริงน้ำแห้งพอละ น้ำจริงเวอะเวอะเวอะฮะที่ฮอดที่แล้วได้
หอยปูละ
นี่พอละถึงจะต้องหาเราจัก เบิ้งเดี๋ยวโชว์สีมือก่อน
เอามึงดู หน้ามานบ่หรือหน้ามีมาน
กลางหน้าเนี้ยเราไปฮะ
เฮ้ยละ
โอ้
<laughs> บ่เขาติ่งน้ำแห้งพอ
ยังยังยัง
นี่อยู่
โชว์สีมือ
ผู้น้ำกระติกจะไม่จะเห็น วับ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 อยู่
ปากมายิงตัวนึงเลยอยู่ไหน
เอ อเห็ดหลังแหว
ไปละไปละ ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อย
<laughs> ยิงเลย ถือว่า เออปลานี่ ปลาไหลไก่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยขอชกเก็ตเออแล้วนี่
เขาชอบกินละ <laughs> เขาเจ้าการก่อนนะสมคอยการตำหลัง แต่เขาเจ้าการอยู่เทิงน้ำแต่สมคอยลงเลย เขาเจ้าพอกินแล้วเขามือแล้วล่ะ โอ้ยโหยแคบเลยเนาะ ผจญภัยขนาดบางหญ้าเพิ่นพานำนาไปกะ เห็ดปลาใหญ่สามตัวไปได้จากโตน้ำเลิก เห็นกบตัวหนึ่งตัวจุ้มลงมา อยู่โหยนี่ มีท่าน มีได้จักโต
นำมานำมา
โอ้ยหกขนาด โหยมุงนี้มันเป็นเป็นโหยห้อม ห้อมกับน้ำเพลงแอว โอ้ได้ของแท้แล้วบ่นะ
ของแท้นี่ <laughs> หนาวแล้วนี่นะ
<laughs> เป๊ะจะเยอะอันฮอดบ้าละ
เหนียวจุกเลย
อืม
จุกใหญ่เลย
โอ้ปลาดุกใหญ่เนาะ ปลากะหาก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะนี่
บนอยู่แล้วนะนี่นะ ของแท้ของแท้
หางเองก่อนบ่
โแนวอะไร
<laughs> หิวไปหิวมาแทงแข็งนี่เนาะโอ้โหย
หิวไปหิวมาแล้วยุบ
ปลา
ดินเลยเลยนะ
ปลาดุกปลาแข็ง ตอนได้
อ๋อ
ตอนได้มีปลักก็มาปักตอนหิวถงนี่จะพอแห้งอยู่เนาะ
ผู้เจ้าแทงผู้เจ้า อ่าจัดไป
เห็นปลาตัวใหญ่นะนะ ทางหมอยาเพิ่นกำลังมานะ ยังกับเพิ่น อันนั้นอยู่ปลาคอได้จากละได้บีได้มาลุ้นเบิ่งน้ำเดียวพี่น้อง นี่เด้เห็นบ่ปลา เห็นแล้วบ่ มีเยอะไปเลยเนาะ เอ๊ะ <laughs> มันเฮาทำบ่นะ เห็นอยู่บ่ เอ๊ะ จึด
จังหวะนี้
<laughs> อยู่บ่บัดนี้ เอาให้ได้ได้ ดึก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 ละนะ น่าจะถือ
โลขนาดโลด
เลิกปานนั้นบ่นะ
โอ้
โอ้เพกแอวเนาะ
ไอ้เลิกโก
โอ้ ก้มเอาเลย
ว้าว โหเป๊ะคือดาวเลยนี่
<laughs> มีก้มผัดเอาไปถึง ได้บ่
มา
โอ้ปลาคอข้าวต้มเนาะ
ขนาดละ
ซ้ำตัวถือมองมื้อเช้านี่
ว่าเลยอะ
กว่าบ่ น้ำเลิกค่อยเบิ่งคือมีใหญ่ไปเลย
หาทางขึ้นนี่กัน
ที่เท่าทั้งหมดแถวนี้กันนะนี่ เอามือลาบเจ้าว่าได้ <laughs> ได้ย้อนกับจัก
เท่าหินนี่ จักมือแล้วนะเห็นดินนี่ ขนาดโลด
อืมได้ตัวใหญ่ตัวหนึงบัดนี้ มีแม่นบ่อันเออลืนลืนคือมองเช้านิดหน่อยนึง
ว่าเลย
พอข้าวต้ม
ลายสีพลอยอยู่
โหโซย คอจน <laughs> หลายซื้อขนาด ใหญ่เติบเนาะ อืม มือแดดน้อยนึงนะคลิปการ โอ้ตัวนี้คือเติบเบิ้งสิลงยิงก็นี่ทุกคน ถืออีบ่น้ำเลิกแท้หน้าหน้าน้อย โอ้ยไปแล้ว โอ้ได้ตะเกียบ ตัวใหญ่เติบนี่นี่นี่ปลา นี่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 ลงมาละ
มา
โอ้ได้ตะเกียบ เดี๋ยวเลยบาทที่สองได้ตะเกียบอยู่
อืม
โอ้หนังเหนียวอลิสา <laughs> หนังเหนียวเกตมีเหนียว
ว่าอยู่งม
สี่บาทพี่น้องเอ้ยตัวนี้นะ สี่บาทยิ่งจังใดๆ ใหญ่เติบได้ปลาใช่ไหม นะทุกคนเห็นปลาคอใหญ่เมื่อกี้นะ เก็ตฟงกระจ้าเฮานี่เลย โอ้น่าเสียดายนะใหญ่เลยตัวกี้นี้นะ ระดับแหน ทำแหนพี่น้องไง แหนแหนปงนี่นะ ควันกลุ่มเลยเมื่อกี้
คิดจังหวะแล้ว เว้ยเนี่ยจะโหกันนี่ยันมีลุ้น
อ่ะทุกคนปลากะสีได้ประมาณนี้แหละ โลปลายสองโลนี่แหละประมาณนี้แหละ แต่มีแต่ตัวใหญ่ทั้งหมดได้ มหาการมันนี่ก็เขียนว่าเซอร์ได้ตัวนั้นเชอโอ้วักตัวเดียวนะก็เป็นโลแล้วเบิ่งทรงนะใหญ่แต่ตัวนั้นนะตัวสุดท้ายเมื่อกี้ ยิงตะเลินทุกคนได้จะเก็ตมัน หน้ากับปูมาเลยมันต่ำง้นหิน เดี๋ยววันนี้ก็สิได้พาเดียวเดินทางกลับบ้านก่อนเมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวก่อนเนื่องจาก ดึกแล้วพี่น้องเอ้ยก็ยังไม่ได้กินข้าวแรงอยู่ นี่ยังมีแห้งฮอดกลาง ดึงยางนาล่ะ
หน้ามีเสละหน้าเสละ
มาการอยู่พี่พี่น้องเอ้ย โหยพี่เลยเขาห้องพี่เลยแถวนี้นะ โหยเตยบ่ มาฮอดแล้วก็ไม่ได้ว้าวไล่ๆนะ
มึงยังงางตูมย่อยแล้ว
หานึ่งข้าวแล้วเยอะข้าวบัดนี้ เอาฮอดบอลแล้วก็ได้ เฮามาฮอดบอลแล้วก็ได้หาค้างข้าวไว้พี่น้องเอ้ยค้างหดข้าว ถ้าได้นึ่งข้าวครับนี่หากมาข้าวตอนยี่อ้อไปนี่นะ ค้างหดข้าวกับค้างคือบ่นอนนี่ละค่อยก็ได้ อาศัยดังไฟฟิงพร้อมนอนก็ได้ เพราะว่าโซงนี้อากาศมันหนาวได้ ต่างเดียวสีโคบไหมเนาะ
ปลากัดชนลายก็ได้ได้แต่เชาะเก็ดไว้นั่นไม่ได้ไม่ได้เอานะ <laughs> เชาะเก็ดไว้ไว้ไว้อยู่
ตัวสุดท้ายแล้วใหญ่กับเจอเลยเนาะ
เก็ดกับกับจ้า <laughs> ไปละ ตัวนั้นจะ ลำตัวมันจะประมาณแค่ไปเที่ยวนะเที่ยวหน้า โอเคแล้วซ้ำบัดนี้เอาส่วนตัวอีกบัดนี้ ให้กินวิดีโอส่วนตัวแล้วยังไปแก้ไขอีกบัดนี้
โอ้โหนี่ โปะเล่ได้เลยนี่เกือบเสร็จนะ ฟูทางนี้ไฟไหม้ ข้าวกะเริ่มอายขึ้นแล้วล่ะ อีกจังน้อยก็สีหาเท้าเข้าก็พี่น้องนะ ส่วนปลากะ ทางเมาหญ้าเพิ่น จากเอ็ดในเลอบุเมนูพี่เลอนะ
ย่าง
ยางบ่
กินปลาย่างวันนี้นะ
ก็ เข้าก็เยอะ ตาก็เยอะรับพอตาพี่น้องเอ้ยเข้าก็ สายสตีปแล้วนะ เมนูจ้ามปลาพี่น้องเอ้ยมีแม่นปลาเผานะปลาจ้ามอันนี้ ปลาปิ้นปลาหันเนาะ นี่คือปลาหัน <laughs> ปลาช่อน <laughs> ว้าวพอได้อันยาจะนอนนี่
บ่ได้ชนแล้ว บ่ลงไหลนั่นหนาว
อืมมีมีว้าวได้ว่าปลาช่อนปลาช่อน
ปลาซ้อน ปลาช้อน
<laughs> ภาษาผู้ไทยเด้ปลาช่อน <laughs> นอนเฝ้าโลด นอนเฝ้าป่า <laughs> ถ้ากินป่านอนเฝ้าได้ปะเดะ เที่ยงคืนเลยพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ดโมงกว่าๆ โอ้แถวนี้ได้ยินเสียงตู้เนาะ ยางลัดเด้
ตู้เสียงตู้เสียงดูปลาผูบ่เนาะ
อยางยางลงภูฟ้านะ งัวควายยามนี้เขาเอามือหมดแล้วเนาะ ว่าเอามือหมดปัด คือยังสลังเห็นห้อยควายเลย
นี่เห็นงูควายคือมายามนี้
บ่อันสลังเห็นห้อยมาอยู่ แถวด่านนี่ห้อยมีไม้อยู่มีหามีมีมักโลง ทุกคนปลาหั่นได้มื้อนี้นะ สุกแล้วล่ะ ปลาคอข้าวต้ม เบาหญ้าว่าปลาช่อน <laughs> เบาหญ้าเห็นเบาไทยเพิ่นว่าปลาช่อนอันนี้เพิ่นว่า อ๋อตัวสีเน้นๆพี่น้องเอ้ย มากินข้าวแลงน้ำเดียววันนี้นะ กินก็กินข้างกองไฟยังดี อากาศมันหนาวพี่น้องเอ้ย กินยาแล้วก็ผู้ใดพอแป๊บคืนนี้ได้ป่ะนี่
มามามาทุกท่าน
จดจัดเลย โอ้สีขาวๆพี่น้องเอ้ย แก้วซีฟู้ดหวาดแน่น้อยนึงนี่ เต็มแม็กเลย
เนื้อมันลายปลานี่นะ ปลาไปเลย
ปลาช้อน <laughs> คอข้าวต้ม
ปลาทุก ปลาบ่ปลาทุกบ่
ฮ้องได้หลายแบบเนาะ ครับ มีอยู่เพื่อก็มาคอยชุดนั้น เขาฮ้องปลาปลาข้อจน เขาเขาหากได้ยินอะไรคือฮ้องปลาข้อจนเขาว่าโหมันน้อย มันจน
ผมหน่อย เนื้อมันหลาย
ทุกคนหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เดี๋ยววันนี้ซุมเฮากะสิได้พาเดี๋ยวหาพักผ่อนก่อน สารคลิปนี้กะสิได้ขอฝากเพียงส่ำนี้เลยขอขอบมกขอบใจหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพอกันใหม่อีกเทื่อนึง